ทำอะไรคะ ล้มนะ เจ็บนะ เจ็บนะ อะอะอะ แอบเลียเหรออืม ทดลองหัวโขกเหรอ เจ็บไหม อุ้ย แอะแอะทำอะไรอะเห็นนะ อืมเอลิ ไม่เอา แอะแอะแอะเอลิ ไม่เอา เอลิ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอลิ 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 มานี่มานี่ เอลิขา เอลิ มันกินได้ที่ไหนแล้วลูกเอลิไม่เอาก่อนเอลิไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาทำไงคะ หืม เอลิ เฮ้ย เอลิ